ง่ายมากเลยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เกิดการปฏิวัติอะให้ฟังคุณอนุทินเมื่อวานเนี้ยเพราะว่าชัดเจนที่สุดเลยนะถูกปะ
อืม อ่าคุณอนุทินพูดชัดเจน
เนี่ยคือแบบนักการเมืองที่แบบรู้อยู่รู้เป็นรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางแล้วรู้ว่า
อืม
ถ้าเขาจะปฏิวัติมีไม่กี่ข้อเท่านั้นเอง ขอซ้ำนิดนึงเถอะอนุทินชาญวีรกูลตอบคำถามไงว่านักข่าวถามว่า เออแล้วจะเนี่ยเหมือนกันค่ะแล้วจะแก้ยังไงไม่ให้เกิดการปฏิวัติคะบอกต่อให้ออกกฎหมายอะไรมา ถ้าเขาจะปฏิวัติ ประกาศแรกก็คือฉีกรัฐธรรมนูญ ดังนั้นการเสนอแก้กฎหมายก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์ แต่บังคับใช้อะไรไม่ได้ ทางที่ดีที่สุดคือนักการเมืองทำตัวให้ดี
อืม
อย่าไปเข้าเงื่อนไข ซื่อสัตย์สุจริต อย่าขี้โกงอย่ายุแยงให้เกิดความแตกสามัคคี
อืม
แล้วก็ไม่ลงถนน อย่าไปทำตัวทุจริตคอร์รัปชันแค่นั้นเอง
อืมอืม
อย่าไปสร้างเงื่อนไขให้เขา เพราะถ้าคุณไปสร้างเงื่อนไขเนี่ย เขายึดอำนาจสำเร็จ รัฐธรรมนูญคุณเขียนมาแบบโอ้โหประกาศประหารแบบเจ็ดชั่วโคตร
อืม
เขาก็ฉีกทิ้งได้แล้วก็ร่างใหม่
อืม
แต่ทั้งหมดมันจะเป็นความเสียเวลาของประเทศชาติ
อ่า
และมันจะทำให้เกิดการสูญเสีย เงินภาษีของเรา เพราะว่าอะไร เดี๋ยวก็ต้องมีเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
อืม
เวลาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ใช้เงินนะคะ ทุกอย่างเสกได้ด้วยเงินนะคะ
อืม
เงินใคร เงินพี่กอง เงินพิมพ์ เงินคุณผู้ชม เงินทุกคนที่เป็นภาษีของเราค่ะ
อ่า
ดังนั้นทุกๆการเขียนรัฐธรรมนูญหรือทุกๆการรัฐประหารเนี่ยมันมีบทเรียนที่ต้องจ่าย
นะ
บทเรียนของประเทศ ความเสียเวลาของประเทศ และทรัพยากรโดยเฉพาะเงินภาษีของเราค่ะคุณผู้ชม
อืม เนี่ยไงที่กำลังกระสันจะแก้รัฐธรรมนูญกันเนี่ยนะอ่าแล้วก็ต้องทำประชามติกันสองครั้งสามครั้งยังเถียงกันไม่จบเนี่ยนะ
อืม อืม
สุดท้ายเนี่ยเขียนรัฐธรรมนูญมาเลิศ สแมนแตนเล่นพูดภาษาเก่าหน่อยนะภาษาคุณเทิงสติเฟื่อง
กาววาวไหม
อ่านะอ่าคุณคุณเทิงใช่ไหมคุณเทิงนะคนรุ่นเก่าๆเออเนี่ยเป็นนักโฆษณารุ่นแรกๆลุงเทิงเนี่ยนะแกบอกมันมันเลิศสแมนแตนมากเขียนมาให้เลิศสแมนแตนเลยสสรมาจากเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เทิงสติเฟื่อง อ่าลงเทิงลงเทิง ค่ะ จ้ะ
แต่นักการเมืองคนที่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมันแย่
อืม
มันเลวมันโกง
อืม
มันไม่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองมันเอาแผ่นดินของประเทศไปขายแลกกับผลประโยชน์ส่วนตัวเนี่ย
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ ทหารจะออกมาทำปฏิวัติอีก
ใช่
ไอ้เงินหมื่นกว่าล้านที่ทำประชามติกันไปจ่ายเงินเดือนสสรจ่ายเงินเดือนกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมันก็ละลายไปกับสายน้ำ
อืม
ไร้ประโยชน์
ค่ะ ใช่
นะสุดท้ายเนี่ย เป็นอย่างที่คุณอนุทินพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยสสพรรคภูมิใจไทยนะหัวหน้าว่าแบบนี้ก็ต้องทำตัวให้ดีนะพรรคอื่นๆด้วยนะคุณอนุทินแกพูดมาเนี่ยมีความชัดเจนไม่รู้แกจะพูดด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะแต่สิ่งที่แกพูดถูก นะ
ใช่
เออปัญหาอยู่ที่นักการเมือง ประเทศชาติเนี่ยประชาชนมีความต้องการเรื่อง การแก้ไขปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจนะเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่มันทั่วถึงเท่าเทียมอะไรต่างๆไม่ใช่เรื่องไอ้การต่อต้านการรัฐประหารนะมันเป็นปลายเหตุ